สวัสดีค่ะ ดิฉันอารีวรรณสุขใจดี เจ้าหน้าที่การตลาดโรงพยาบาลเอเชียอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับคุณหมอศิริรัตน์พงศ์ศิรินะคะ เป็นวิสัญญีแพทย์ประจำโรงพยาบาลเอเชียอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องการทำงานนะคะในห้องนี้ค่ะทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็การเตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัดนะคะเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นห้องผ่าตัดโรงพยาบาลเอเชียอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ผู้ป่วยที่จะมาผ่าตัดก็คือจะต้องมีการเตรียมตัวก่อน ก็คือตอนแรกเนี่ยเราก็จะมีการให้ผู้ป่วยเนี่ยก็คือถ้าศัลยแพทย์เซตผ่าตัดมา ผู้ป่วยก็จะต้องมีการเตรียมตัวก็คือการเจาะแลบตรวจร่างกายซักประวัตินะคะ หลังจากที่ได้ทุกองค์ประกอบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาทบทวนข้อมูลของผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่งว่าผู้ป่วยเนี่ยมีความพร้อมในการทำผ่าตัดมากน้อยแค่ไหน มีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่จะทำให้เกิดอันตราย หรือว่าทำให้เกิดปัญหาระหว่างผ่าตัดไหม แล้วเราก็จะมีการประเมินกันระหว่างศัลยแพทย์ วิสัญญีแพทย์ แล้วก็ในกรณีที่ผู้ป่วยมีโรคร่วม ก็จะมีอายุรแพทย์อีกหนึ่งท่านมาช่วยประเมินกันค่ะ หลังจากนั้นก็คือพาผู้ป่วยพร้อมในการทำผ่าตัดแล้ว เราก็จะมีการเตรียมผู้ป่วย การเตรียมผู้ป่วยก็คือมีตั้งแต่การเตรียมเรื่องของร่างกายนะคะ ก็คือผู้ป่วยจะต้องฟิตและ firm ก่อนที่จะผ่าตัด นั่นแปลว่าถ้าผู้ป่วยอย่างเช่นมีการสูบบุหรี่ การทานเหล้า เราก็จะแนะนำว่าให้เขาหยุดทำกิจกรรมนั้นไปก่อนสักประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ เพื่อมีความพร้อมในการทำผ่าตัด แล้วก็ถ้ามีโรคร่วม อย่างเช่นเป็นเบาหวาน เป็นความดัน ก็จะต้องมีการปรับยาหรืองดยาบางอย่าง หรือถ้าคนไข้มีเรื่องของโรคเลือดที่ทานยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด เพราะนั้นก็จะต้องมีการงดยาอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด วัน เพื่อจะให้เวลาทำผ่าตัดไม่มีปัญหานะคะ
ค่ะ แล้วการทำงานในห้องนี้อะค่ะทำคุณหมอทำอะไรบ้างคะ
ก็ผู้ป่วยที่จะมาทำผ่าตัดเนี่ย ถ้าสมมติเราผ่าตัดโดยที่ไม่มีวิสัญญีแพทย์ หรือมีวิสัญญีในการช่วยทำผ่าตัด แปลว่าผู้ป่วยจะต้องมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น หน้าที่ของเราก็คือการทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่มีความรู้สึกในตำแหน่งที่ทำผ่าตัด จะมีได้สองแบบก็คือแบบที่หนึ่งคือการดมยาสลบที่เราเรียกกันนะคะ นั่นคือแปลว่าผู้ป่วยเนี่ยจะหลับไม่รู้ตัวเลย อาจจะต้องมีการช่วยหายใจโดยการใส่ท่อช่วยหายใจ อีกอีกกรณีหนึ่งคือในการผ่าตัดที่เป็นการผ่าตัดที่เขาเรียกว่าผ่าตัดส่วนปลาย ผ่าตัดแขน ผ่าตัดขา หรือผ่าตัดที่บริเวณใต้หน้าอกลงไปที่สามารถทำการฉีดยาชาเฉพาะที่ได้ ก็เราก็จะมีการให้ยาระงับความรู้สึกโดยการฉีดยาชาเฉพาะที่ เช่นการบล็อกหลังทำผ่าตัดคลอด หรือการทำผ่าตัดกระดูกหัก เราก็จะมีการฉีดยาชาเฉพาะจุดทำให้บริเวณที่ทำผ่าตัดนั้นไม่เจ็บ แต่ว่าคนไข้ยังรู้สึกตัวอยู่
อืมค่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่ให้ความรู้กับเรานะคะขอบคุณคุณหมอมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ